จ๊อบมึงทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำให้ FB เร็วขึ้น
อ๋อ จ๊อบกูมีมุกไหมทายมึงจะทายไหม
อืม
กูมีมุกไหมกูมีมุกไหมมึงทายมึงจะทายปะ อย่างเงียบสิกูอายเขา <laughs> จ๊อบมีมุกไหมทายมึงจะทายไหม
อะไรอ่ะ
กูโคตรสงสัยเลยอะจ๊อบ
อืม
พอลล่ากระโดดลงไปในน้ำแล้วทำไมกูไม่เปียกวะ
ไอ้เหี้ยกูจะไปรู้ไหมเนี่ย
เอ้าก็กูยืนดูพอลล่าอยู่ด้านบนนะไม่ได้โดดลงไปเลยกูเลยไม่เปียก โอ้ยสัตว์เล่นเองขับเอง จ๊อบ
แบบว่า
มึงรู้ป่าวว่าใครเป็นพ่อของเชอร์มานอะของพลอยเชอร์มานมึงรู้ว่าใครเป็นพ่อของพลอยเชอร์มาน
ฮะ
หนุ่มกรรชัย
อะไรงงกับมึงที่หาย คนอะไรหาตัวเองเจอ
คนอะไรวะ
คนอะไรหาตัวเองเจอ
เออคนอะไรวะกูไม่รู้อะ
คนค้นคน เงียบ
จ๊อบ ญาติเข้าโรงพยาบาลอะแล้วญาติเป็นอะไรวะ
เป็นไร
ญาติเป็นประธาน
อ่ะ
เอ้าเข้าเป็นกิริยาโรงพยาบาลเป็นกรรมอะญาติต้องเป็นประธานดิ
อืมไอ้เหี้ยเอ้ยงงว่ะ
อืม งง เออ จ๊อบ จ๊อบ
ไร
กรรมอะไรไว้กินกับส้มตำ
กำอะไรวะ
กำซิก งงไหม
กำ โคตรงงอะ
กำซิกผลเป็นกิ๊กซัมซัมภาษาอังกฤษแปลว่าบ้าง กิ๊กซัมก็เป็นกิ๊กบ้างกิ๊กบ้างก็เป็นก้างบิ๊กก้างบิ๊กก็เป็นก้างใหญ่ก้างใหญ่ก็เป็นไก่ย่าง
คนอะไรเกิดในที่ลับ
<laughs> ไอ้เหี้ยมันย้อน ขนอะไรวะ
ขนยาบ้า
<laughs>
ไอ้สัส
แม่งคิดได้ โอ้ย จ๊อบ รถโตโยต้ารุ่นไหนคันเล็กที่สุดวะ
ไม่รู้อะ
โตโยต้าอันตี้ เล็กที่สุด
อะไรอะไรเอ่ยสวยแต่เหม็น
อะไรวะ
นางสาวไทยตด
<laughs>
ไอ้สัตว์
เออคิดได้คิดได้ โอ้ย โอ้ย
อืม
จ๊อบมึงว่ามดอะไรใหญ่ที่สุด
มดอะไรมดแดง
อืม มึงว่ามดอะไรใหญ่กว่ามดเอ็ก
มดเอเอล
เฮียมันรู้ด้วยเว้ย
มึงถามกูไปแล้วอะ
<laughs> กูขอโทษ จ๊อบวัดอะไรไม่มีพระ
วันอะไรวะ
วัดที่ดิน
อืม
อืม จ๊อบวัดอะไรไม่มีพระ
อืม
วัดอะไรไม่มีพระ
ไม่รู้อะ
วัดสายตาประกอบแว่น
ไอ้สัสเดี๋ยวกูดูAPD ก่อนเดี๋ยวค่อยถาม
<laughs> น้อย